สวัสดีตอนเช้านะคะพบกับรายการวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะของคริสตจักรหัวกุญแจนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่วันนี้เราตื่นเช้ามามีโอกาสที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้านะคะจากพระธรรม2ยอห์นนะคะบทที่1นะคะพระธรรม2ยอห์น บทที่1นะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ อยู่ในข้อ4ถึงข้อที่6นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เห็นบุตรของท่านบางคนดำเนินตามสัจจะ ตรงตามที่เราได้รับพระบัญชาจากพระบิดาและดูก่อน ท่านสุภาพสตรีบัดนี้ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านมิใช่เสมือนหนึ่งว่าข้าพเจ้าเขียนบทบัญญัติใหม่ถึงท่านแต่เป็นพระบัญญัติที่เราได้มีมาแล้วตั้งแต่เริ่มแรกนั่นก็คือให้เราทั้งหลาย รักกันและกัน และความรักก็คือการที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติ ของพระองค์ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรกเพื่อท่านทั้งหลายจะประพฤติตาม ค่ะ หัวข้อในเช้าวันนี้นะคะก็อยากหนุนใจหรือว่าแบ่งปันพี่น้องนะคะอยู่ในที่บอกว่าดำเนินชีวิตตามความจริงด้วยความรักนะคะดำเนินชีวิตตามความจริงด้วยความรักนะคะ พระธรรมสอนยอห์นนะคะมีเพียงบทเดียวเท่านั้นนะคะมีเพียงบทเดียวเท่านั้นซึ่งเขียนโดยอัครทูตยอห์นนะคะหนึ่งในสาวก12ของ คนของพระเยซูคริสต์นะคะอัครทูตยอห์นนะคะได้เห็นความจริงและความรักด้วยตาของตนเองนะคะเพราะเขานั้นได้ติดตามพระเยซูนะคะได้ติดตามพระเยซูและสิ่งนี้ ก็ส่งผลนะคะก็เป็นผลต่อชีวิตของสาวกคนนี้นะคะอย่างมากเลยนะคะจนทำให้สิ่งที่เขาเขียนนั้นล้วนเต็มไปด้วยแนวความคิดเรื่องความจริงและความรักนั่นเองนะคะ เรื่องเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะสำหรับคริสเตียนที่ไม่อาจแยกจากการดำเนินชีวิตคริสเตียนได้นั่นก็คือความจริงกับความรักนะคะ แม้พระธรรมสอนยอห์นนะคะจะเป็นจดหมายสั้นๆนะคะที่เขียนถึงคริสตจักรท้องถิ่นแล้วก็ผู้เชื่อทุกคนนะคะและ ปัญหาตอนนั้นนะคะปัญหาที่เป็นภัยต่อคริสตจักรในช่วงที่ยอห์นกำลังเขียนจดหมายฉบับนี้ก็คือปัญหาเรื่องผู้สอนเท็จนั่นเองนะคะดังนั้นยอห์นจึงเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อตักเตือนแล้วก็หนุนใจพี่น้องนะคะผู้เชื่อทุกคนนะคะมีอยู่3อย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกนะคะก็คือให้ดำเนินชีวิตตามความจริงแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้านะคะ การปฏิบัติตามพระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้านะคะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะคะเพราะพระเจ้าทรงเป็นความจริงนะคะสาวกแท้ของพระคริสต์จะเชื่อฟังนะคะจะเชื่อฟังความจริงของพระองค์เสมอนะคะเราต้องศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้านะคะเราต้องศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าเพื่อที่จะยึดมั่นในหลักคำสอนของพระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะแต่เราต้อง ไม่บิดเบือนเนื้อหาสาระ นะคะให้ตรงตามความต้องการของตนเองหรือเป้าหมายของเรานะคะ และต้องไม่ส่งเสริมคนที่นำพระคัมภีร์มาใช้ในทางที่ผิดนะคะเราต้องศึกษาเมื่อเราศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วนะคะเราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความจริงนะตามที่พระวจนะคำของพระเจ้าบอกอย่าบิดเบือนจากพระวจนะคำของพระเจ้าเลยนะคะและอย่างที่สองนะคะก็คือให้ระมัดระวัง ผู้สอนเท็จนะคะหรือว่าผู้ล่อลวงนะคะ ยอห์นนะคะสอนผู้เชื่อว่าอย่าต้อนรับผู้สอนเท็จนะคะอย่าต้อนรับผู้สอนเท็จอย่าทำสิ่งใดที่ส่งเสริมผู้สอนเท็จในการเผยแพร่ความเท็จนะคะเพราะในสมัยยอห์นนะคะผู้สอนเท็จมีจำนวนมากเลยนะคะสอนว่าจิตวิญญาณนั้นดีแต่วัตถุนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วนะคะ เขาจึงวัตถุในที่นี้หมายถึงร่างกายนะคะจิตวิญญาณดีแต่ว่าร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วนะคะเขาจึงใช้ข้ออ้างนี้นะคะที่จะ อ้างว่าพระเยซูไม่สามารถเป็นพระเจ้าและมนุษย์ได้ในเวลาเดียวกันเพราะว่าจิตวิญญาณนั้นดีแต่ว่าร่างกายเป็นสิ่งที่ชั่วนะคะคนเหล่านี้บิดเบือนความจริงนะคะและเป็นบ่อนทำลายรากฐานความเชื่อของคริสเตียนนะคะซึ่งยอห์นเองได้หนุนใจเราแล้วว่าชีวิตของผู้สอนจะแสดงให้เห็นว่าเขาเชื่อพระคริสต์อย่างไรเขาจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างหรือไม่นะคะฉะนั้นนะคะให้เราที่จะระมัดระวังผู้สอนเท็จนะคะ โดยการที่เรานั้นจะรักษา รากฐานที่มั่นคงนะคะเราจะรักษาได้อย่างไรนะคะโดยการดำเนินชีวิตตามความจริงตามที่พระวจนะคำของพระเจ้าได้หนุนใจเราไว้นะคะซึ่งบันทึกไว้ในพระคัมภีร์อย่างเรียบร้อยนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือให้เรารักพระเจ้าและรักซึ่งกันและกันนะคะ พระคริสต์ทรงบัญชาให้คริสเตียนนะคะ รักซึ่งกันและกันนะคะซึ่งนี่เป็นรากฐานของคริสเตียนการเชื่อฟังพระคริสต์อย่างสุดใจนั้นเราต้องเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าที่ให้เรารักผู้อื่นการช่วยเหลือการให้และจุนเจือคนขัดสน ซึ่งเป็นการแสดงความรักออกมาเป็นการกระทำนั่นเองนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้ที่หนุนใจเราอย่างมากนะคะที่เราจะต้องยึดมั่นอยู่ในความจริงซึ่งพระวจนะคำของพระเจ้าก็ได้เขียนไว้กับเราแล้วว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรเราควรจะติดสนิทกับพระเจ้าอย่างไรซึ่งในพระวจนะคำของพระเจ้าก็สอนเราไว้อย่างละเอียดชัดเจนเช่นกันนะคะและเราเองนะคะเมื่อเราศึกษาพระวจนะจะทำให้เราสามารถ ป้องกันจากผู้สอนเท็จได้ด้วยนะคะพี่น้องคะสมัยนี้ก็ยังมีผู้สอนเท็จมากมายที่เกิดขึ้นนะคะซึ่ง บางทีอาจจะอยู่รอบๆตัวเราก็ได้นะคะแต่ เราสามารถหลงไปกับผู้สอนเท็จได้หากเราไม่ติดสนิทกับพระเจ้าหากเราไม่อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าหากเราไม่รู้ความจริงนะคะและอย่างสุดท้ายก็คือพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ที่ทรงสั่งไว้ว่าให้เรานั้นรักซึ่งกันและกันรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่หนุนใจเรานะคะที่เรานั้นจะรักซึ่งกันและกันและขอบคุณพระเจ้านะคะซึ่งสถานการณ์ในช่วงนี้ก็ทำให้ เราได้เห็นว่า มีหลายคริสตจักรนะคะมีพี่น้องหลายคนนะคะที่เป็นคริสเตียนนะคะก็ได้พยายามช่วยนะคะส่งเข้ากล่องหรือว่าพยายาม บริจาค น้ำแอลกอฮอล์หรือว่าแมสต่างๆเราก็เห็นความรักของพี่น้องคริสเตียน พี่น้องคริสเตียนอยู่ที่ไหนความรักจะเกิดขึ้นที่นั่นเอเมนนะคะพี่น้องข้าพเจ้าเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นพระพรให้กับพี่น้องแล้วก็รวมถึงพี่น้องก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้าด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นยุคสมัยนี้อะไรทุกอย่างเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมากนะคะฉะนั้นให้เราดำเนินชีวิตด้วยความจริงนะคะเราจะยึดมั่นในความจริงแต่ในการดำเนินชีวิตของเรานั้นเรา จะไม่ลืมนะคะก็คือความรักนั่นเองเราจะไม่ลืมความรักที่เราจะใส่ลงไปในการดำเนินชีวิตของเราแม้ว่าเราจะเตือนผู้ใดหรือว่าเราจะพูดคุยกับผู้ใดนะคะคนอื่นนะคะหรือว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะใส่ความรักลงไปนะคะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะขอพระเจ้าเสริมกำลังให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการพระบิดาเจ้าข้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในเช้าวันนี้ที่หนุนใจเรานั้นที่เรานั้นจะยึดมั่นในความจริงดำเนินชีวิตตามความจริงตามพระวจนะคำของพระเจ้าที่พระองค์นั้นได้ทรง บัญชาไว้พระเจ้าค่ะและรวมถึง ลูกทั้งหลายเองที่จะแสดงความรักที่ออกมาเป็นการกระทำขอพระคุณความรักที่จะทรงโปรดเสริมกำลังให้กับพี่น้องของเราทุกๆท่านเองที่ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่อาจจะมีเศรษฐกิจที่ย่ำแย่หรือว่าโรคภัยพิบัติต่างๆเองขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดระลึกถึงพี่น้องเหล่านั้นด้วยที่ได้รับผลกระทบขอพระเจ้าที่จะทรงประทานความหวังให้กับพี่น้องของเราและโปรดทรงระลึกถึงเราทุกคนเองที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างมีชีวิตที่เป็นพระพรให้กับผู้อื่นและลูกทั้งหลายเองจะได้รับพระพรจากพระองค์ด้วยเช่นกันพระเจ้าค่ะขอฝากมอบ ในการดำเนินชีวิตในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานกับทูลในเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ